หนึ่งข่าวนะก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะคะเอาใจสำหรับท่านที่ชอบออกกำลังออกกำลังกายในเรื่องของการวิ่งค่ะซึ่งมีกิจกรรมชวนวิ่งนะคะสำหรับกิจกรรมวิ่งการกุศลฟันรัน BURIRUN สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งนะคะกิจกรรมวิ่งการกุศลฟันรัน BURIRUN สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่หนึ่ง สนามที่สี่ วิ่งตามรอยเส้นทางกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมสร้างบ้านแปลงเมืองอุดรธานีจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการวิ่งระยะทาง หกจุดหนึ่ง กิโลเมตร เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุดรธานี รายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายจะมอบเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับหน่วยงานราชการของจังหวัดอุดรธานี ผู้ที่สนใจสามารถสมัครทางออนไลน์ได้ที่ Facebook บุรีรันหรือสมัครด้วยตนเองที่ร้านคีตกวีดนตรีสี่ภาคอุดรธานีค่ะ ค่าสมัครนักวิ่งทั่วไป หกร้อยห้าสิบ บาท จะได้รับเสื้อและก็เหรียญเมื่อวิ่งเข้าเส้นชัยนะคะสำหรับค่าสมัครนักวิ่ง วี ไอ พี ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะได้รับเสื้อคอปก วี ไอ พี และก็ของที่ระลึก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นายชัยพิทักษ์สุวรรณรัตน์หรือว่าโทร ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับงานวิ่งดีๆแบบนี้สายวิ่งทั้งหลายไม่ควรพลาดนะคะ